สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลค่ะ วันนี้ป้าอยู่หน้าร้านสโลบาร์นะคะ กาแฟสโลบาร์อยู่ตรงซอย9ชลบุรีนะคะ บังเอิญว่าวันนี้ป้ามาทำธุระที่พาณิชย์จังหวัดค่ะ แล้วก็ผ่านมาตรงซอย9เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ เห็นร้านน้องเนี่ยนะคะ อยู่ข้างทางเลยค่ะ นี่นะคะ สัญลักษณ์ของร้านน้องก็คือจะมีรถคันนี้จอดอยู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ป้าสั่งไปแล้วค่ะ อเมริกาโน่น้ำส้มนะคะ ป้ากำลังสั่งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู น้องเขาทำกันนะคะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ อันนี้เมื่อกี้ป้าสั่งเมนูนี้นะคะ อเมริกาโน่น้ำส้มนะคะ เห็นร้านน้องในเพจด้วยนะ ในเพจ คนรักกาแฟ
อ๋อครับ
ใช่ไหมคะ เห็นเมื่อไม่นานนี่เองแต่ว่า
ครับ อ๋อ
พอดีผ่านมาพาณิชย์จังหวัดพอดีเลย
ครับ
ก็เลยอ้าวน้องอยู่ตรงนี้นี่เอง เลยแวะซะเลย นี่นะคะ ร้านสโลบาร์เล็กๆนะคะ จัดร้านน่ารักค่ะนี่ มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะ มีโต๊ะสำหรับนั่งด้วยค่ะ เราไปดูกันนะคะ หอมมากเลย หอมหอม ปกติอเมริกาโน่นี่ใช้กี่กรัมอะคะ
อเมริกาโน่ใช้15กรัมครับ
อ๋อ เม็ดหลักของที่นี่เป็นเม็ดของอะไรอะคะ
เป็นถ้าอเมริกาโน่จะเป็นของ Blue Corp ครับ
บูคอฟใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ใช้ของดีเลยเนาะ ใช้ของดีเลย บูคอฟเลยค่ะ นี่นะคะ ทำอเมริกาโน่โดยมูกะพอตนะคะ มีปัญหาเรื่องลมไหมคะที่นี่
ไม่ครับ
ไม
ลม่เย็นครับ
ค่อยมีอ๋อเรื่องลมเกี่ยวกับไฟเนี่ยค่ะมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
โหไหลออกมาได้สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ หม้อนี้กี่คัพอะคะ
3ครับครับ
หม้อ 3 คัพเนาะ
ครับ
นี่นะคะ เมนูที่ป้าสั่งนะคะอเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะเอ้ยขอโทษค่ะอเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อเมริกาโน่น้ำส้มนะคะ
โอเคครับ
อ่า ขอบคุณค่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะกาแฟที่ป้าสั่งนะคะ อเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ นี่นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เปิดตั้งแต่9 โมงครับถึง4 โมงเย็นครับ
9 โมงถึง4 โมงเย็นทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันครับ
อืมค่ะลูกค้าเยอะไหม
เงินทอนครับขอบคุณครับ
ลูกค้าเยอะไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับพอมีบ้างครับ
อ๋อค่ะ อืม ตรงนี้เขาเรียกจุดไหนอะคะอยู่ตรงไหน
ตรงนี้อยู่เขาเรียกซอย9บ้านสวนครับ
ซอย9บ้านสวนนะคะ
ครับ
ซอย9บ้านสวน
อยู่ตรงบริเวณปากซอย9ครับ
อ๋อปากซอย9บ้านสวนนะคะ
ครับ
น้องก็ขายทุกวันนะคะ ขายทุกวัน9 โมง9 โมงเป็นต้นไปนะคะ อยู่ตรงปากซอย9ค่ะ พอเลี้ยวเข้ามาในซอย9นะคะ ร้านจะอยู่ขวามือนะคะ ร้านจะอยู่ขวามือ ใต้ต้นมะขามเทศนะคะ ใต้ต้นมะขามเทศ ระหว่างที่ป้ายืนรอนี่คือไม่ร้อนนะคะ เย็นค่ะ ลมเย็นสบายดีค่ะ มีที่ให้นั่งรอด้วยนะคะ นั่งรอค่ะ เป็นกาแฟบดมือนะคะ กาแฟกับแม่กะปิ ชื่อร้านกาแฟกับแม่กะปิค่ะ น้องเขามีเบอร์โทรด้วยนะคะนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรของน้องนะคะ โทรมาสั่งไว้ล่วงหน้าได้นะคะสำหรับคนที่อยู่แถวชลบุรีซอย9บ้านสวนนะคะ หน้าร้านน้องจะมีรถคันนี้จอดอยู่นะคะ นะคะ
เอาร้อนมาเย็น เย็น มันก็เกิดแล้ว
ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนน้องเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ
ไปเลยไปว่านยาให้มันใช่ เอาไหม ยาว่าน ยาว่าน ผมทำถามผมมากเลย
นี่เมนูหนึ่งนะคะ น้องผู้ชายเขาสั่งไว้นะคะ อเมริกาโน่ไม่หวานค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือร้านของน้องนะคะ
มาที่หลุมสองคนสอง
มีลูกค้าหนุ่มๆแวะเวียนมาค่ะ สำหรับคอกาแฟโมกาพอตนะคะ กาแฟ โมกาพอตกาแฟสโลบาร์นะคะ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ที่นิยมมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนี้นะคะ เชิญแวะ อุดหนุนให้กำลังใจน้องได้นะคะ นี่นะคะรถของน้องนะคะ จะมีรถคันนี้นะคะ จอดอยู่ตรงหน้าร้านนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ นี่นะคะ อันน้องก็จะอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ จะมืดๆหน่อยนะคะ นะคะ ตรงเข้าไปทางนี้ก็คือจะเป็นซอยบ้านสวนนะคะ ซอยบ้านสวน
แหละอันนี้กี่เก้า
นี่นะคะ ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ วันนี้ก็พามาชมร้านกาแฟน่ารักน่ารักค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ ในจังหวัดชลบุรีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ